สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 20 มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ 20 มิถุนายนจะเป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนที่จะมีเงินโอนเข้าให้ผ่านโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะเป็นงวดสุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ กลุ่มไหนใครจะเป็นคนที่จะได้รับเงินในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ เราจึงนำข่าวสารมาจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งมีการออกมาแจ้งโดยนางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ซึ่งออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 สำหรับผู้มีสิทธิ์จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนมิถุนายน 2566 จะมีวงเงินเข้าให้ดังต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนจะเป็นวงเงินที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ นั่นก็คือวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า 300 บาท ซึ่งตรงนี้จะได้รับสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่ 27 เมษายนถึง 26 พฤษภาคมนะคะ ส่วนวงเงินค่าแก๊สหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน ตรงนี้ก็จะใช้ได้ในเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนารวมถึงวงเงินค่ารถค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ตรงนี้ก็ไม่สามารถทบไปในเดือนถัดไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้วันนี้นั่นเองนะคะ 20 มิถุนายน จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้ที่มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทนั่นเอง นั่นก็คือ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน ซึ่งจะมีการโอนเข้าให้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน โดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธกส. แล้วก็ออมสินภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะคะ กลุ่มนี้ถึงจะเป็นกลุ่มที่ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาท ซึ่งเงินตรงนี้นะคะ อย่างที่แจ้งนะคะ จะไม่ใช่โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิมแล้ว เนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปลี่ยนเป็นมาใช้บัตรประจำตัวประชาชนแล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้พิการที่จะมีเงินโอนเข้าให้ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ เงินจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักแต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะคะ เงินก็จะโอนเข้าในบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์หรือผู้ที่รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ก็สามารถตรวจสอบเช็คยอดกันได้เลยนะคะ ว่ามีเงินโอนเข้าแล้วหรือยัง แต่สำหรับคนที่ ยังไม่มีบัญชีเงินฝากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจเนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะเก็บวงเงินตรงนี้ไว้ให้ซึ่งผู้พิการที่ไม่มีบัญชีธนาคารก็จะยังคงได้รับเงินจำนวนเดือนละ200บาทซึ่งมอบให้มาตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาและเดือนนี้มิถุนาเป็นเดือนที่3แล้วนะคะถ้าหากว่ายังไม่มีการโอนเข้าให้หรือว่ายังไม่มีบัญชีธนาคารก็จะเก็บไว้และจะโอนให้เมื่อผู้พิการท่านนั้นได้เปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักเรียบร้อยแล้วก็จะโอนเข้าให้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวสารจากทางกรมบัญชีกลางซึ่งฝากมาแจ้งประชาสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินในวันนี้นั่นเองค่ะส่วนเรื่องถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกเช่นเคยเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีการประกาศผลไปแล้วนะคะในรอบแรกซึ่งก็มีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์อยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็ทางกระทรวงการคลังก็เปิดโอกาสให้ยื่นอุทธรณ์ในระหว่างที่ยื่นอุทธรณ์นะคะก็มีการประกาศผลเป็นรอบที่2สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ตอนแรกเนี่ยอาจจะถูกปัดตกไปแต่ตอนหลังทางกระทรวงการคลังก็มีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่คือนำคนที่เดิมมีชื่อเป็นผู้ช่วยในทะเบียนเกษตรกรกลับขึ้นมาเป็นเกษตรกรด้วยก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยมีสิทธิ์รับเงินในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนั่นเองนะคะก็มีการประกาศผลไประหว่างนั้นแล้วและเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนก็มีการประกาศผลเป็นรอบที่ 3 สำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ไว้นะคะก็มีอีกจำนวนหนึ่งที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งกลุ่มนี้นะคะถ้าหากว่าใครที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนั่นก็คือทั้ง3กลุ่มเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ผ่านมาตั้งแต่รอบแรกผ่านในรอบที่2หรือผ่านในรอบสุดท้ายเมื่อวันที่12ก็ตามนะคะถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือไปยืนยันตัวตนแล้วแต่ยังไม่สำเร็จอาจจะติดเงื่อนไขบางประการนะคะตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งออกมาเรียบร้อยแล้วว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าจะมีการโอนย้อนหลังให้ทั้งหมด6เดือนรวมแล้วเป็นเงิน 1,800 บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อนวันที่27กันยายนนะคะถึงจะมอบวงเงินย้อนหลังให้แต่ถ้าหากว่าใครที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่27กันยายน ยังสามารถได้รับเงินตรงนี้ไหมนั่นก็คือยังได้รับวงเงินเหมือนปกติเพียงแต่ว่าก็จะได้รับรายเดือนคือ300บาทสำหรับรูดซื้อสินค้า750บาทสำหรับขึ้นรถค่ารถค่าเดินทาง80บาทสำหรับค่าแก๊สหุงต้มแต่วงเงินย้อนหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่มีการโอนให้นะคะซึ่งเงินย้อนหลังตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่เพิ่งผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไปยืนยันตัวตนภายในวันที่26มิถุนายนนี้ก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่1กรกฎาคมนี้ซึ่งจะได้รับวงเงินย้อนหลังก็ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนารวมถึงกรกฎาเพราะฉะนั้นจะทำให้กลุ่มนี้มีเงินที่จะได้รับทั้งหมดถึง 1,200 บาทสำหรับรูดซื้อสินค้านะคะ แต่คนที่เคยใช้มาแล้วตั้งแต่แรกเดือนละ 300 300 ในวันที่ 1 กรกฎาคมก็จะได้รับ 300 เหมือนเช่นเคยนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังยืนยันตัวตนไม่ทัน ไปยืนยันตัวตนผ่านในช่วงวันที่ 26 กรกฎาคมหรือว่าจะเป็น 26 สิงหาตรงนี้นะคะ ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินย้อนหลังเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่แจ้งในต้นคลิปนั่นก็คือจะได้รับเงินย้อนหลังทั้งหมดถึง 6 เดือนรวมแล้วเป็นมูลค่าถึง 1,800 บาทสำหรับรูดซื้อสินค้าถ้าหากว่ายืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 27 กันยายน 2566 นั่นเองค่ะ และสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ